โอ้กรีดยางก็หาก็แล้วพี่น้องฝนตกมื้อแลงก็เลยมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาตีสี่กรีดยางแล้วก็ลงมานี่แหละครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีสุผู้สุคนครับ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ สบายดีบ่น้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พายุลูกนี่เป็นจังไดน้อครับจังหวัดน่านก็เลย เชียงใหม่เชียงรายพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ บ่าวแอร์แขวนเบ็ดไว้พี่น้อง สามหลัง ลูกปลาดุกมาใส่ไว้ เพราะว่าบ่มีเบ็ดรุ่นนะพี่น้อง <laughs> เลย แขวนไปนะพี่น้องเนาะ หามันมันให้ โอ้น้ำท่วมน้ำขึ้นพี่น้อง น้ำท่วมขั้นเลย งาบงาบเลยพี่น้อง โอ้ยลูกปลา ตายพี่น้องปลาเป้ากัดบ่พี่น้อง หัวขาดเลย อ่ะมื้อแลงจะมาเปลี่ยนใหม่พี่น้อง เลาะยามเบ็ดก่อนพี่น้องมื้อนี้พยายามจั่นเนาะ ยามเบ็ดยามมองก่อน เขาสิได้ยามจั่น หลังนี่ลูกปลาดีๆอยู่พี่น้อง ลูกปลาดีๆอยู่หลังนี่ ลูกปลาดีๆเลย ตาย ว่าน้ำขึ้นเนาะพี่น้อง น้ำ ลูกปลา โอ้ สวยมากเลยล่ะ อีกหลังเดียวพี่น้องบัดนี้ ปลาโดก็บ่มีเด้พี่น้อง โดนโดนคนสิพ้อปลาโดน้ำโขงก็ได้ โตนึงก็สี่โลห้าโลพุ่นนะครับ ปลาโดก็ได้ โอ้ยหลังนี้ก็บ่มีพี่น้อง บ่หอบให้เลย อะ บ่มาเบิ่งเบ็ดอันแค้นเฮานี่นะ แค้นเบ็ดไว้สามลังนี่นะ มีเหงื่อหายบ่โอ้ยนึกว่าเหงื่อหายพี่น้อง บ่หายบ่หายยังโตอยู่ อ่ะไว้รุ่นต่อไปพี่น้อง มาเสริมทับมืออื่น เนี่ย ทำนี่แล้วพี่น้อง หาหน่วย ยามมองห้างยามเบ็ดกันพี่น้อง พยายามจัน โอ้ยน้ำ มองห้างนี่มันให้บ่ได้สองตัวแล้วแล้วเลยพี่น้อง เบายองๆแล้วพี่น้องบ่มี ผลงานไหนบ่เบ็ดดับพี่น้องมือนี่ น้ำก็สีขุ่นมานะพี่น้อง ฝนตกเนี่ย เอ๊ะ ปลาบ่พี่น้อง หรือไม่เกาะ ส่งดึงแห้งแท้ ถ้าว่าเป็นปลาก็ได้ ไม่เกาะแล้วว่ะ คือดึกดึกดึงดึงเลย โอ้ไม่เกาะพี่น้องนะสั่นดึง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 เลย เกาะไม่แล้ว ไม่เห็นจะโต โอ้ เนี่ยกันหล่อนเบิดเลย โอ้มีแต่โตพี่น้องปลาเบ็ดก็ได้ เป็นให้เป็นขาด จังได้ ตึกบตักให้ได้บ่ น้อง นี่ รัดอยู่ ตึกตักอยู่ มีโตบ่ มีตัวหรือเปล่า ตัวหรือมีปลาพี่น้อง โอ้ยตัวพี่น้อง นานว่าแล้วว่าสายมัน บ่ผิดปกติไหมพี่น้อง สายมันไม่ผิดปกติสายมันยังติดตึงอยู่ โอ้ มันให้เลยนะพี่น้อง ไม่ เอาไหมเอาไหม เอาไหม น้ำขึ้นมาแล้วเด้พี่น้อง น้ำขึ้นก็ขึ้นแล้วเนาะใส่เลย ส่งเกะกะเลยล่ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ขึ้นเลิกเถอะละอึ๊บ เสาอันนี้ก็อันเดียวพี่น้อง หลังนี้ก็นั่งจ้อยพี่น้อง เออเบิ่งหลังนี้เลยพี่น้องขนาดใส่ไปสามสี่มือแล้ว ว่าหมองนี่เหมาะเจาะขนาดเดี แต่ว่าก็มันให้อยู่เด้ครับช่วงใส่ใหม่ๆลั่นพี่น้อง เอาละ มันให้บ่ โอ้โห หลังใดก็หลังเป่าบ่แม่นว่า มีต้นมีโตให้ก็ใครวะ ไปส่งเงียบเถอะล่ะพี่น้องทำมันปลาเก็ดก็ได้ เอ๊ะ นี่พี่น้องมีโต มีตัวพี่น้องมีโต หลังนี้มีโตพี่น้อง อืม โอ้ยสองพี่น้องโอ้ยมัน น้องเขาสองตัวพร้อมกันเลย เออ สองตัว โอ้ มันมันขนาดละ ปะปัก เออโอ้คัก ปะปัก เออ สองตัวเขาคู่กัน เออ เออ ใจเย็นลูกใจเย็น ออกจังใดก็อีบเต้นล่ะพี่น้อง โอ้ สองตัวซ้อนเลย ปีนี้หาสิพ่อพี่น้อง จังว่าวันนี้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว หลันมาหลายหลังบ่เห็น ผลงานหลังนี้จัดซองเลย เออ สองตัวพี่น้องแพ็กเกจคู่ มันมันอีกละ นะอีกหลังเดียวพี่น้อง หลังเดียวไปเบิ่งรอบยามรอบบ้าน เหลือรอบสองหลัง หลังนี่นะพี่น้องใหญ่มากครับ บดตัดของเจ็ดเทีย มาอย่างดี สวมรักหมดแล้ว อยู่ใส่นอก ลันให้อีกบ่ ลันพี่น้องโอ้ กางเกงนี่พี่น้องตะปูก็ได้ ไปพี่น้องพยายามรอดบัดนี้ ยามรอบแล้วก็ขึ้นบ้าน บ่าวนายก็ยามกุ้งอยู่ บ้านได้ขึ้นง่ายดอกบ่าวนาย ยามกุ้ง เสร็จแล้วครับหลอดห้อง เออเมื่อวานก็ได้ปลานิ่นอยู่เด้พี่น้อง หลอดก็ได้ ครับ มันลงเขาให้โอ้ยเรือกระซุกแล้วพี่น้อง พอได้ออกไปลาเต้าแล้ว เต่าก็ผู้ได้ผู้บัวคือวานล่ะพี่น้องมันเต็มมัน โอ้ถมจนนี่พี่น้อง โอ้ยผู้เป็นตาเขาอุบาทพี่น้อง มีแต่ขี้ตุ่มบ่รถ เอ้ย คอใหญ่ก็บ่อยู่เลยเนาะ ใหญ่ไรกันนักเด้อพี่น้องเด้อ ไป กินเอา โอ้ ได้อะอยากกินปลาใหญ่ก็หาเอา โอ้ วันนี้ก็ส่งบ่คือ นี่ก็ปล่อยเสือกออกมือนั่นซื่อๆพี่น้องบัดนี้ น้ำขึ้นมาซั่นแหล้ว น้ำขึ้นมา เนี่ย ตุ่มๆเห็นบ่ โอ้ยบ่มีจักตัวพี่น้อง เบิดสภาพปะ เนาะมันแล้วละนี่ ได้สองตัวละ ได้โตแล้ว มาเตียบ มาเตียบมันไหนกินเบ็ด คุณน้าอายกับน้ำอ่อนชุดนี้คุณน้าพายุออกแล้วก็น้ำเนื้อมาเบิดเราคุณน้าจะค่อยลงเบ็ดน้ำโค้ง
เอางามหวานก็ ไงเอาดิเอาลูกว่าสอนกุ้งไงต้องตัวสมชาติตัวว่า เชี่ยเดือนนี้กุ้งไง
ว่า
เดือน เดือนวันนี้ต้องตัววัดไม่ได้
เออ กุ้งใหญ่พี่น้องบ่าวสองได้กุ้งใหญ่
น้อย
โอ้ยมันมันพี่น้องสองโตเมื่อนี่ ถือแพ็กเก็กคูเลย
ไงบักกัน ส่วนการฟันน่ะ
หมานบัดสุดท้ายพี่น้องเอา ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องคลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับผม